สวัสดีครับ เปิดไพ่ดูดวงกับ Ton Gomoot ขอต้อนรับผู้ติดตามและผู้รับชมทุกท่านเลยนะครับ ทั้งผู้รับชมที่ support ต้นเสมอมา แล้วก็ผู้รับชมที่เข้ามาใหม่ ขอต้อนรับทุกท่านเลยนะ คลิปนี้เรามา pick a card กันในหัวข้อ คนที่ปกครองคุณอยู่ตอนนี้นะครับ ผู้ที่เขาปกครองคุณอยู่ตอนนี้ประทับใจคุณอย่างไร กองที่1 กองที่2 ให้เวลาคุณเลือกกองไพ่นะครับ โอเค เมื่อเลือกกองไพ่กันได้แล้ว เราไปฟังคำทำนายกันนะครับ ผมทำ time stamp ไว้ในคำอธิบายใต้คลิปแล้วนะ คลิกที่ตัวเลขเวลาของแต่ละกองไพ่ได้เลย แล้วไปฟังคำทำนายกันครับ คนที่เลือกไพ่กองที่1 ผู้ปกครองประทับใจคุณยังไงตอนนี้นะครับ คนที่เขาปกครองคุณอยู่ ประทับใจคุณยังไงบ้างตอนนี้ประทับใจที่คุณนั้นได้นำข่าวดีมาให้ ประทับใจที่คุณเลือกทำในสิ่งดี ประทับใจที่คุณมีความสำเร็จ หรือทำภารกิจของตัวเองได้สำเร็จเข้าที่เข้าทางนะครับเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะเนี่ย ใครๆเขายินดีนะครับ โอ้ผู้ปกครองคุณนะครับ เขาประทับใจตรงที่คุณทำตัวให้คู่ควรที่จะได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชู คู่ควรที่จะได้รับการช่วยเหลือ ทำตัวให้คู่ควรที่จะให้ความรู้ ที่จะถ่ายทอดความรู้ ถ่ายทอดสิ่งดีๆให้นะครับ ประทับใจที่คุณนั้น สามารถเป็นผู้แนะนำได้ เป็นผู้ที่ถ่ายทอดความรู้ได้นะครับ ถัดมา เรียกได้ว่า พวกเขานะครับ ภูมิใจ พวกเขาประทับใจ ที่คุณนั้นเป็นคนที่มีจิตใจที่บริสุทธิ์ เป็นคนที่มีความรักที่จริงใจนะครับ เป็นคนที่จริงใจแล้วก็รักบริสุทธิ์ได้ขนาดนี้นะครับ หัวใจที่บริสุทธิ์ หัวใจที่ จริงใจ ซื่อสัตย์ นะ ถัดมา ประทับใจที่ คุณ มีความเป็น คนที่เข้าอกเข้าใจผู้คน คุณไม่ได้แค่ว่า มีความ สามารถ ในเรื่องที่จะต้องใช้ ความรู้ ใช้สมอง ใช้ความคิด การไตร่ตรองแค่อย่างเดียว คุณยังทำได้ดี ในจุดที่ รับรู้ถึงความรู้สึกผู้อื่น ทำได้ดีในเรื่องของจิตใจ ที่เข้าถึงจิตใจผู้คน เห็นอกเห็นใจผู้คน แล้วก็ ท่านประทับใจที่ บางเรื่องนะ คุณตัดสินใจโดยใช้สัญชาตญาณ ตัดสินใจทำตามใจตัวเองนะครับ ประทับใจที่คุณกล้านะครับ ถัดมา ผู้ปกครองคนนั้นนะครับ ผู้ที่ท่านปกครองคุณอยู่นั้น ท่านประทับใจที่ว่าคุณเป็นบุคคลที่ น่าคบหา เป็นบุคคลที่จริงใจ เป็นบุคคลที่ คบด้วยแล้ว ส่งเสริม กันและกัน ให้ไปในทางที่เจริญ ให้ไปในทางที่ดี เข้ากับผู้คนได้ เข้ากับพรรคพวกหุ้นส่วนได้ เข้ากับเพื่อนฝูงได้ แล้วก็เป็นมิตรที่ดีนะครับ เป็นเพื่อนที่ดีได้ ว้าว ผู้ปกครองคุณอยู่นั้นท่านประทับใจตรงที่ว่า คุณนั้นไม่ว่าจะเจอมรสุมชีวิตหรือเจอบททดสอบชีวิตที่หนักแค่ไหนเนาะ ก็ยัง เลือกที่จะตัดสินใจกลับมายืนหยัดกลับมามีชีวิตต่อ กลับมาสู้ต่อกลับมาเริ่มต้นใหม่ได้ หนักแค่ไหนก็สู้หนักแค่ไหนก็ กลับมาได้นะครับ เจอวิกฤตหนักแค่ไหนก็กลับมาใช้ชีวิตต่อได้ นะครับ มีกำลังใจดีอยู่เสมอนะครับ กลับมาในทางที่ดีได้อยู่เสมอ พวกเขาประทับใจที่ คุณนั้นเป็นคนที่รู้จักรอความสำเร็จได้ เป็นคนที่รอคอย ผลลัพธ์ในเรื่องที่สำคัญได้นะครับ อดทนทำอะไร ที่เป็นกระบวนการระยะยาวได้ การเข้าสังคมอีกแล้วนะครับ แล้วก็การเฉลิมฉลองด้วย ประทับใจที่คุณนั้นมี เรื่องดีๆ เข้ามาให้ได้ชื่นใจให้ได้เห็นอยู่เสมอ ประทับใจที่คุณนั้น เข้ากับผู้คนในสังคมได้ดี ความสำเร็จอีกแล้วครับ ความตั้งใจอีกแล้วนะ ความตั้งใจความสำเร็จการศึกษาการเรียนรู้กันจบ โปรเจกต์เนาะ ประทับใจที่ พยายาม จนสำเร็จนะครับไม่ว่าลงมือทำอะไรก็ตามก็พยายามจนสำเร็จในที่สุดนะครับ แล้วก็ การพัฒนาตัวเองการเติมความรู้ให้กับตนเอง เติมความสามารถให้กับตัวเองให้ดีขึ้นอยู่เรื่อยๆผู้ปกครองเขาประทับใจคุณอยู่ตรงนี้นะครับ แน่นอนมันต้องมีมุมนี้นะครับ มันจะขาดไปไม่ได้เลยนะครับ มันจะขาดไปไม่ได้เลย การเห็นคุณค่าของสิ่งที่มี การเห็นคุณค่าของเงินที่มี มีน้อยใช่ไหม มีน้อยก็เห็นคุณค่า วันนี้มีเยอะแล้ว วันนี้สำเร็จแล้ว ก็ยังเห็นคุณค่า แม้จะเป็นสิ่งที่เล็กน้อย โดยเฉพาะเรื่องเงินเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะเรื่องทรัพย์สินเนี่ย คนที่เคยลำบากมาแล้วเท่านั้น ซึ่งคุณเคยลำบาก เจอเหตุการณ์หนักมาเลยนะ คุณรู้คุณค่าของเงินทุกบาททุกสตางค์ รู้คุณค่าของสิ่งดีๆที่มีทรัพย์สินที่มีโอกาสที่มี ตระหนักอยู่ตลอดว่า วันนี้หาได้เยอะ ก็จำเป็นอยู่ที่จะต้องประหยัดเหมือนตอนที่ยังไม่มีนะครับ นี่แหละ คือสิ่งที่มันคู่ควรกันนะครับ คนที่พลิกฟื้นจากมรสุมจากเรื่องยากลำบากจำเป็นอย่างมากที่จะยังต้องเห็นคุณค่าของสิ่งที่มีณตอนนี้ด้วยนะครับเป็นอย่างนี้นะและนี่คือทั้งหมดนะครับ ของประเด็นที่ว่าผู้ปกครองคุณตอนนี้เขาประทับใจอะไรในตัวคุณบ้างตามนี้เลยนะครับ ถ้าชอบถ้าถูกใจมาติดตามกันเยอะๆมาดูกันเยอะๆนะครับ แล้วก็กราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยสำหรับการสละเวลามารับชมผลงานของผมนะครับ แล้วก็การกด Super Thanks การคอมเมนต์เล่าเรื่องราวสู่กันฟังนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้ทุกคน ไม่ว่าจะทำอะไรอยู่ในตอนนี้กำลังมุ่งมั่นที่จะทำอะไรอยู่ในตอนนี้ ขอให้ผลลัพธ์เป็นไปในทิศทางที่คุณต้องการนะครับทำให้เต็มที่นะครับ เป็นกำลังใจให้นะแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับคนที่เลือกไพ่กล่องที่2ตอนนี้ผู้ที่ปกครองคุณอยู่เขาประทับใจคุณยังไงบ้างนะครับ เรามาดูกันโอ้โห ประทับใจที่ใช้ชีวิตบนความเสี่ยง ได้ดี มันน่าชื่นชมไหมเนี่ยนะครับ ไม่มีใครควรใช้ชีวิตอยู่บน ความเสี่ยงนะ ไม่มีใครควรที่จะ ใช้ชีวิตโดยตั้งอยู่บนความเสี่ยง แต่ก็ ในทางกลับกัน ไม่ใช่ทุกคนที่จะเลือกได้ บางจังหวะของชีวิตก็ต้องเลือกที่จะทำอะไรเสี่ยงๆ บางจังหวะที่ก้าวเดิน ก็ต้องเลือก ที่จะเดิมพัน เลือกที่จะเสี่ยงว่าถ้าทำ ไปแล้วได้ดีก็ได้ดีไปเลย ถ้าหากว่า ไม่ทำ เดี๋ยวก็เสียดาย หรือถ้าหากว่าไม่ทำ ก็ไม่รู้จะทำอะไร หรืออาจจะถ้าไม่ทำ หรือทำไม่สำเร็จ มันก็อาจจะเจ๊งจะแย่อะไรก็ได้ แต่ก็เลือกที่จะทำเลือกที่จะสู้นะครับ แล้วก็ คงสำเร็จด้วยละมั้ง เพราะว่าโชคเข้าข้าง <laughs> เขาเลยประทับใจคุณนะครับว่ารู้จักบริหารความเสี่ยงได้ดีนะ ถัดมา ประทับใจตรงที่ ยังไม่ลืม ว่าเคย เสียใจ ยังไม่ลืมว่าเคยสูญเสียอะไรไปบ้าง ยังตระหนักถึงการสูญเสีย หรือสิ่งที่ผิดพลาด สิ่งที่เสียใจ ในครั้งก่อนอยู่ ผมมองอย่างนี้ว่าการที่ตระหนักอยู่ตลอดเวลา การที่นึกอยู่ตลอดเวลา มันเป็นเครื่องคอยย้ำเตือนว่า เราได้ข้อคิดอะไรจากตรงนั้น เราไม่ควรทำอะไร แบบนั้น อีก นะครับ ในวันที่ ได้ดี ในวันที่ชีวิตดีขึ้น ยังตระหนักถึงวันที่ลำบาก ตระหนักถึงวันที่เสียใจ ทำให้ ไม่ลืมตัว ทำให้ ยังคงระมัดระวังตัว ยังคงครองสติอยู่ได้ แม้ว่า ในวันที่ช่วงชีวิตเป็นขาขึ้น จะ มีแสงสี มีอะไรก็ตามที่ทำให้คุณชื่นใจ อยู่ตลอดเวลาก็ตาม คุณก็จะไม่หลงระเริงไปกับมันมาก นะครับ ถัดมา ประทับใจที่คุณนั้นสร้างความสำเร็จได้เยอะแยะนะครับ สร้างความสำเร็จได้อย่างเป็นกอบเป็นกำ สร้างความสำเร็จได้จำนวนมาก บางท่าน สามารถ รักษาทรัพย์สินไว้ได้ บางท่านสามารถขวนขวายจนได้รับทรัพย์สินชิ้นใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นเงิน ไม่ว่าจะเป็นบ้าน ไม่ว่าจะเป็นที่ดินอสังหาริมทรัพย์ของชิ้นใหญ่ หรือ ทำผลงานของตัวเองได้ ผลลัพธ์ที่ดีมากๆนะครับ ผู้ปกครองคุณเขาประทับใจนะครับ แล้วก็ประทับใจที่ไม่ว่าจะเจอมรสุมชีวิตสักกี่ครั้งก็ยัง ฟื้นกลับมาได้ ยังมีชีวิตอยู่ได้ ยังใช้ชีวิตต่อไปได้ ยังสู้ต่อได้ แล้วก็พยายาม กลับมาดีได้ อยู่ทุกๆครั้งนะครับ ลำบากแค่ไหน ก็ยังกลับมาได้ดีอยู่ทุกครั้งนะครับ ถัดมา ประทับใจที่คุณเป็นคนที่มีความสามัคคีกับ ผู้คนได้นะครับ เป็นคนที่เข้าใจ เป็นคนที่มีความสามัคคีกับผู้คน ประทับใจที่คุณเป็นตัวกลางที่เชื่อมโยงความสามัคคี ระหว่าง ผู้คนในที่นั้นๆได้ มีคุณเท่ากับว่ามีความกลมกล่อม สามารถเป็นเชื่อมโยง เป็นสะพานเชื่อมโยงความ สัมพันธ์กระชับความสัมพันธ์ระหว่างผู้คนได้ ประทับใจที่คุณนั้นมีเรื่องของความสำเร็จ มาให้เห็นอยู่เรื่อยๆ ประทับใจที่คุณนั้นเข้ากันได้ดีกับสังคม ที่ คุณเป็นอยู่ ถัดมา ประทับใจที่คุณรับมือ กับสิ่งที่ไม่คุ้มค่า ได้เป็นอย่างดี ประทับใจ ว่าคุณนั้นสามารถ รับมือกับ การเสียเงินโดยที่ไม่ได้ตั้งตัว ได้เป็นอย่างดีนะครับ มีสติแล้วก็จัดการได้ดีเนาะ หรือการที่ลงมือทำอะไรแล้วมันเข้าเนื้อ มันผิดพลาด มันเข้าเนื้อ อย่างเงี้ย รับมือจัดการได้ดีอยู่ ยังบริหารจัดการได้ดีอยู่ นะ แล้วก็ หากเกิด บาดเจ็บ อุบัติเหตุใดๆนะ ก็ยังมีกำลังใจที่จะใช้ชีวิตต่อ มีกำลังใจที่จะรักษาตัว นะครับ ถัดมา ไม่ว่าจะเจอปัญหา ที่เครียดหาทางออกไม่ได้มืดแปดด้านอย่างเงี้ย สุดท้ายแล้ว คุณก็หาทางออกได้จนเจอ สุดท้ายแล้วคุณก็จัดการกับสภาวะที่เป็นอยู่ได้ นะครับรับมือกับสภาวะที่ เป็นความเครียดอย่างนั้นได้ กดดันอย่างนั้นได้ไม่มีทางออกสุดท้ายก็หาทางออกจนได้หาคำตอบจนได้นะ ท่านประทับใจตรงนี้ แล้วก็ ประทับใจที่ว่า สามารถ ทำหลายสิ่งหลายอย่างได้ เป็นผู้ที่ มีบทบาทหลายบทบาทแล้วก็รับผิดชอบหลายบทบาทนั้นได้เป็นอย่างดี นะครับ ไม่ได้มีแค่ หน้าที่เดียวไม่ได้มีแค่ความรับผิดชอบเดียวก็ ยังจัดการได้ multitasking ได้ นะครับ และก็นะ ประทับใจที่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณก็สู้คุณก็ดันด้น ไปคว้าเอาความสำเร็จ ไปคว้าเอาโชคดีของคุณนั้นมาจนได้นะครับ ตั้งแต่บริหารความเสี่ยงได้ดีแล้วนะ แต่ว่า คุณนี่ก็ น่าชื่นชมจริงๆตรงที่ สุดท้ายก็หาความ สำเร็จมาให้ตัวเองได้คว้าความสำเร็จมาให้ตัวเองได้ หาอะไรดีๆมาให้ตัวเองได้น่าชื่นชมตรงนี้แหละ นะครับ การที่ ท่านที่ปกครองคุณอยู่เขาจะ ประทับใจคุณ กับสิ่งเหล่านี้ไม่แปลกใจเลยนะครับ เป็นคนที่น่าชื่นชมจริงๆนะครับคนที่เลือกไพ่กองที่2โอเค นี่คือทั้งหมดนะครับว่าทำไม ผู้ปกครองคุณถึงประทับใจคุณตอนนี้นะครับท่านประทับใจคุณอย่างไรบ้างเนาะ ถ้าชอบถ้าถูกใจมาติดตามกันเยอะมาดูกันเยอะนะครับ แล้วก็ ขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยสำหรับการสละเวลามารับชม ผลงานของผมนะครับแล้วก็ การกด Super Thanks การคอมเมนต์เล่าเรื่องราวสู่กันฟังนะครับ แล้วก็ เป็นกำลังใจให้สำหรับทุกท่าน ไม่ว่าจะทำอะไรอยู่นะครับไม่ว่ามุ่งมั่นทำอะไรอยู่ตอนนี้ขอเป็นกำลังใจให้นะครับขอให้ทุกๆอย่างที่คุณมุ่งมั่นตั้งใจเป็นไปในทิศทางที่คุณคาดหวังนะครับ เป็นกำลังใจให้นะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ